ต้นพริกถ้าอยากให้ติดดอกตรึมแบบนี้ผมมีวิธีแก้สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำให้ต้นพริกติดดอกจำนวนมากติดดอกตรึมแบบนี้และต่อไปจะติดผลเยอะๆถ้าต้นพริกที่เราปลูกไว้ไม่ติดดอกและออกผลเลยไม่ว่าช่วงฤดูไหนก็ตามนะครับแต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับมีแนวทางดีๆในการทำให้ต้นพริกที่ไม่ติดดอกและออกผลเลยให้กลับมาติดดอกได้ตรึมติดผลอย่างมากทำแบบนี้ขณะที่ต้นพริกกำลังยืนต้นแบบนี้ครับเราจะมีวิธีการแกล้งต้นพริกให้ติดดอกตรึมได้หรือว่าติดดอกเยอะๆได้โดยการทำแบบนี้ครับโดยการเตรียมมีด และคว้านเข้าไปที่ต้นพริกห่างจากพื้นดินประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว คว้านให้รอบต้นพริกเลยครับ และช่วงนี้เราจะคว้านอีกหนึ่งครั้งประมาณหนึ่งนิ้วห่างกัน แล้วทำการปอกเปลือกพริก หรือว่าปอกเปลือกต้นพริกนั่นเอง ทุกท่านอาจจะคิดว่าต้นพริกอาจจะตายได้เพราะว่าเปลือก เป็นตัวส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปสู่ด้านบน แต่ ทุกท่านรู้ไว้เลยว่าต้นพริกไม่ตายแน่นอน เมื่อเราปอกเปลือกหมดแล้วเราควรขูด เยื่อออกให้หมด วิธีนี้นะครับทุกท่านไปทำได้เลยครับถ้าต้นพริกภายในบ้านเราไม่ติดดอกและออกผลเลยลองแกล้งต้นพริกโดยวิธีการคว้านต้นพริกแบบนี้ห่างจากพื้นดินขึ้นมานะครับ และคว้านตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วต้นพริกของเราจะติดดอกตรึมออกผลจำนวนมากและคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับหลังจากที่เราคว้านหรือว่าแกล้งต้นพริกไปแล้วอีกไม่นานประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนต้นพริกจะเป็นแบบนี้ติดดอกตรึม ดูนี่สิ ติดดอกตรึมและเริ่มติดผลแล้ว อีกไม่นานจะติดผลเต็มต้น และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ ถ้าต้นพริกในบ้านที่เราปลูกไม่ติดดอกและออกผลเลย ลองควั่นต้นพริกหรือแกล้งต้นพริกอย่างที่ผมทำให้ดูได้ผลแน่นอนทุกท่านลองทำดูครับ